สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้า เป็นจังไดเนาะจะสบายดีกันบ่เนาะ อีหลากำลังสิทำความสะอาดครัวค่ะพี่น้องค่ะชีวิตแม่บ้านจ้า สิเว้าสู่ฟังจ้าว่าแม่บ้านนะคะ เป็นจังไดอีหลาอยู่จังไดใช้ชีวิตยังไงนะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะแม่บ้านแม่บ้าน ตื่นเช้ามานะคะ พี่น้องคะหลังจากที่ กินกาแฟกาแฟนะคะ ตื่นมาก็ต้องมาเฮ็ดกาแฟกาแฟกินตัวเองนี่แหละทำให้ตัวเองดื่มนี่แหละ อืมอีหลาสิกินกาแฟทุกๆเช้านะคะ กินกาแฟแล้วก็สิหา เอ่อ อาหารเช้านะคะ แนวอยู่แนวกินอาหารเช้านะให้ลูกชายนะคะ ให้ฝรั่งน้อย ตอนนี้ฝรั่งน้อย คุณแม่ไล่เข้าห้องนะคะ ให้เข้าห้อง เล่นอยู่ค่ะ เล่นเบิ่งกระต่อการ์ตูนของเขาในห้องนอนนะคะ เพราะว่าอีแม่ขอทำความสะอาดก่อนมั้งสิ ขอทำความสะอาดครัวแล้วก็สิเก็บกวาดนิดๆหน่อยๆปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นไปสิละจ้ะก็ได้ไล่ลูกเขาในห้องนะคะ อืม เนี่ยจ้ะหลังจากกินกาแฟกาแฟแล้ว กินอาหารเช้าโน่นนี่นั่นนะ ก็สิไปอาบน้ำอาบท่าจ้ะพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวเจ้าของอ่ะแม่อาบน้ำล้างหน้าล้างตาจังสั่นล่ะ เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็สิมาทำความสะอาดจ้ะ ทำความสะอาดห้องครัว ปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นโน่นนี่นั่นเตรียมอ่ะนะ นั่นแหละ แล้วก็จังจะมีเวลาเนาะค่ะ จังจะมีเวลาอัน เล่นกับลูก ก็คือให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำยามมื้อเช้าเพิ่นเตรียมตัวเพิ่นให้เพิ่นสดชื่นก่อนอะไรประมาณนี้แหละเฮาก็จังสิได้ มีเวลาเล่นนำกันนะจ้ะจังได้เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปกับลูกเล่นข้างนอกข้างหน่อยกันไป <laughs> คือเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะจ้ะ แล้วก็ค่อยหาอาหารกลางบอกกลางวันสู่กันกินเนาะเดี๋ยวแป๊บเดียวอ่ะจ้ะสามสี่ชั่วโมงพ่อเขาก็เลิกงานกลับมาเนาะพ่อก็สิเลิกงานมาประมาณห้าโมงจ้ะพี่น้อง พอเลิกงานกลับมาเนาะก็จังสิพากันได้ออกไปข้างนอกนะ ไปเล่นไปหัวกันไปเลาะพาลูกไปเลาะ ไปเลาะนี่ก็สิแบบว่าถ้าลูกมานะพี่น้องก็สิได้ออกไปบ่อย เพราะว่า เด็กเขาอยู่ในบ้านทั้งวันมันก็จะเบื่อน่ะนะก็เลยพากันไป แล้วก็ให้พ่อให้ลูกเขามีช่วงเวลาร่วมกันน่ะนะพี่น้อง สำหรับตัวอีล่าเองไม่เท่าไหร่หรอกพี่น้องบ่ค่อยอยากออกไปปานใดดอก ออกไปได้อยู่แต่ก็ไม่ทุกวันน่ะแม่ค่อยเมื่อยน่ะนะ ไปได้อยู่แต่อย่าทุกมื้อเขาก็บอกสามีอย่างนี้แหละเพราะว่าบางทีค่อยก็เหนื่อย แต่ว่าเพิ่นก็มักไปแต่ได้คุณสานั่นเราก็มักไปได้พี่น้องเรามักเลาะ มักเลาะ แต่ว่าข่อยสิมักเลาะแบบว่าไปแบบตอนกลางวันน่ะแหมพี่น้อง จะอยากไปแบบวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดสามีจริงๆอ่ะจังจะอยากไป แต่ถ้าไปตอนเย็นอย่างนี้ไม่ค่อยอยากไปหรอกก็เลยจะไปแต่แบบถ้าลูกมาอย่างเงี้ยอ่ะไปไปจังวะ นี่ละจ้ะชีวิตแต่ละวัน ดูแลตัวเองนะคะ ตื่นเช้ามาดูแลตัวเองทำกับข้งกับข้าวหาอยู่หากิน หาให้ลูกกินให้เจ้าของกินจังสิ เลิกงานมาสิสามีเลิกงานมาตอนเย็นอย่างเงี้ยเขาก็ไป กินข้าวข้างนอกแน่น่ะพี่น้องบางที่ก็ทำกินในบ้านแน่จังสิล่ะ ทุกมื้อนี่จะบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวปานใดจ้ะเพราะว่า มันอยู่ในรถแบบมันไม่ค่อยสะดวกอะในครัวไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่แต่ก็ทำอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำบ่อยเหมือนอยู่ที่บ้านนะนะพี่น้องความหมายของอีล่าเนาะ ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูไปสละจ้ะ เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้องเฮ็ดข้าวเดียวเฮ็ด ก็บ่ได้ว่ายากลำบากอีหยังนั่นนะก็เฮ็ดได้อยู่เพราะว่าอยู่ไทยก็เฮ็ดอยู่แล้วนะจ้ะปกติก็เฮ็ดอยู่แล้วเฮาบ่เฮ็ดก็ไผสิเฮ็ดเนาะ มันก็ต้องเฮ็ดนั่นแหมพี่น้อง ซอยกันจ้ะ สามีไปเฮ็ดข้างนอกเฮาก็เฮ็ดอยู่ข้างใน เลี้ยงลูกเบิ่งลูกถาเพิ่น แป๊บเดียวเพิ่นก็กลับมาจังซี่นะหาโมงเพิ่นก็กลับมา บางเทื่ออาหารกลางวันอย่างเงี้ยตอนเที่ยงเงี้ยพ่อก็เอามาส่งพี่น้องแกก็เอากับข้าวมาส่ง เอาพิซซ่าเอาเบอร์เกอร์มาส่งลูกจังสิแหม เอามาส่งลูกเอามาส่งเมีย แม่บ้านเนาะพี่น้องเนาะแม่บ้านก็สิอยู่จังสิแหล้วแม่บ้านพี่น้องสิเฮ็ดจังไดซั่น ทำความสะอาดสะอาดบ้านไปตัวเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเด้อพี่น้องเพิ่นก็ว่า อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเป็นได้แค่แม่บ้านและพี่เลี้ยงเด็กเพิ่นว่าพี่น้อง จักสิอยากให้ข่อยเป็นอีหยัง <laughs> ก็สิอยู่ไปจังสิตัว สิว่าอยู่ไปเดี๋ยวก็เป็นได้แค่พี่เลี้ยงเด็ก เป็นได้แค่แม่บ้านเท่านั้นจังสิให้ข่อยเป็นหยัง จมได้บาดนี่ข่อยสิจม ฝรั่งหน่อยเขียนหนังสือพี่น้องเขียนหนังสือภาษาไทย หัดเขียนกอไก่ขอไข่ล่ะเด้ เราคิดฮอดครูอนุบาลข่อยพี่น้อง คุณครูอนุบาลนะคะสำหรับค่อยครูอนุบาลคือครูที่เก่งที่สุด พี่น้องคะเห็นหนังสือนี่ไหมคะหนังสือนี่นะอิลล่าได้มาแต่ประเทศไทยเลยเด้พี่น้อง อันหนังสือนี่เป็นหนังสือของอีพ่อนะคะ ของคุณสามีนะคะ คุณสามี บินไปหาครั้งแรกเลย บินบือบือไปเลยกับพากันไปร้านหนังสือ เพิ่นก็ไปซื้อหนังสือภาษาไทยได้พี่น้องแล้วเว้าประวัติ story เล็กน้อยแล้วบัดนี้ แกก็ไปซื้อหนังสือไทยพากันเข้าไปร้านหนังสือพี่น้องแกไปซื้อหนังสือไทยเล่มนี้เพื่อที่เขาจะเรียนภาษาไทยนะคะ คุณพ่อนะคะ คุณพ่ออยากเรียนภาษาไทยอยาก อยากเว้าได้เขียนได้นำเมียนั่นนะเว้าถึงอ่ะ แกก็ซื้อหนังสือภาษาอังกฤษให้อีหลาเล่มหนึ่งของอันหนังสือไทยให้เพิ่นเล่มหนึ่ง หนังสือภาษาอังกฤษนั่นก็แบบว่าแบบ speak ง่ายๆเลยไหมพี่น้องแบบเว้าง่ายๆขั้นพื้นฐานเลยน่ะ เออก็ซื้อให้ข่อยเล่มหนึ่งเพิ่นก็ซื้อไทยเล่มหนึ่งนี่คือของคุณพ่อนะคะ มรดกของคุณพ่อ ตอนนี้มันตกมาสู่คุณลูกแล้ว
ของคุณพ่อ คุณพ่อ
yes คุณพ่อ
คุณพ่อ
yes mean daddy
คุณพ่อ
อืม พ่อ
พ่อแม่
เออ yes พ่อแม่
แม่พ่อ
อืม แม่พ่อ พ่อแม่ แม่ means mommy daddy mean พ่อ
แม่ แม่
อืม
แม่
คุณพ่อบ่ได้เฮ็ดคือคุณลูกหรอกซื้อมากับ ตั้งแต่คุณพ่อเรียนตั้งแต่มื้อมื้อแรกจนมื้อนี้บอกพี่น้องเว้าได้คำหนึ่งคือพี่บ้า <laughs> อาหารกลางวันบักหลาน้อย อาหารเที่ยงฝรั่งน้อย พิซซ่านะคะ วันนี้พิซซ่า
Ren and Stimpy have finally grown up.
At last, human women.
And if you thought they couldn't get any more twisted,
Help, Stimpy, help!
You were dead wrong.
Do it for me, Shampoo Master.
Behold, Ren and Stimpy, the Lost Episodes, finally coming to D V D.
น้องเบิงมีตำบักหุงกับพิซซ่านะคะ ส้มตำกับพิซซ่าฝรั่งหน่อย ฝรั่งหน่อยหยุมตำบักหุงอีกแล้วว่างพิซซ่าปาบเลยมันเพิ่นกินหน้าแดงหน้าดำแซ่บหลาย
All right, boys, visiting time is over. Thanks for stopping by.
ตะออนโซอันกินตำบักหุ่งหน้าแดงหน้าดำตำให้เพิ่นแล้วบางหันอันหนึงยังมาหยุมน้ำเห่าอีกอยู่ พิซซ่าโยนต่ำเลยเพิ่นบ่เบิดเลย อร่อยไหม
อร่อยมากมาก
อร่อยมากๆพี่น้องเอ้ย
หืม
อือหืออร่อยมากๆ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side, breathe in.